โอ้ยนี่
อ้าวสิฆ่ากันกันนี่บัดนี้
สวัสดีค่ะ ช่องยายแก้วพาม่วนยำรอบแรงเด้อห่ออีกรอบแรง ห่อขนมเทียนนะคะ
ไส้หวานนะ ตอนนี้นะไส้หวาน เมื่อเช้านี่ไส้เค็ม
อันนี้ใส่หวานบ่อันนี้
อันนี้ไส้หวาน
ว่านั่งงามๆก่อนโอ้สิได้กลับ
โอ้ยจะตายแล้ว
เพิ่นมายามมื้อแลง
น่าจารย์เล่นไพ่อีบ่สมือนี่
ไผบ่เล่นเป็นเด้
โอ้
ไปเรียนบ่เป็น
พอตะเข้าเข้าไปเห็นดอกไม้นะเอาว่าพูดให้ป้าฟังหวานไพ่เฮียนะ
โอ้อันถืออันตำรวจจับพ่อใหญ่ยศ เอาซ้ายเออ
นิทานนิทาน
เว้านิทาน
เอาซ้ายกับอัน
มันเอาคลิปเด้อ
ไอ้ทุ่นไอ้ทุ่น
อย่าเว้าไปทั่วทีปเด้อจุ่ม
กิ๊ก
ถามอยู่หานถามเรื่องไม่ถาม
เจ้าอัน อันนี้ยายมาลาก็มาได้แล้ว
เว้ามาไพ่เฮียอันเฮีย
ยายมาลายังได้ไก่แล้ว
ถิ่มใส่กันโอ้เว้ยไพ่ก็ได้เอาก็เอาหีเต็งไป
อันนี้คนฝากสงครามอ่ะนะ
ตำรวจมาอาวันว่าเส้นเต็งไพ่แล้วเด้ตำรวจมาเกออะไร
คนฝากสงครามลูกพี่เพิ่นมา
เอาลูกนางยาง
โอ้ไปหยังนั่น
เห็นคู่หน้าคู่
ดิ
เตะฟุตบอลบ่
ตาได้พี่น้องมา
เอาบักเยี่ยมไปนั่งปิดไพ่ยางดิบัดตำรวจมาแล้วอ้านี่ไพ่วัว
ป้าเอาไปเล่าหัวตั้งโดน
เออบัดนี้เห็นตำรวจแล้วแล้วล่ะ หัวบัดจูงแขนจังสีทั้งหลังมาเปียกก็หยอดก็หยอดอยู่บนหมุดดินเกณฑ์น้ำบ่มี โดดลงสาน้ำบ่มีน้ำมูดดินเกณฑ์หน้าผากแดงยังก็ให้ ว้ายหัวเขาก็ ตำรวจเด้ออย่าดมไม่ค่อยดม เอาเฮ้อมาถึงจับ จับคนไล่ด้วยเจียวคนดีเนาะละบ่า
ผัว ผัวมุดดินแก้
หน้าผากแดงยังครึ่งก็หมดดินเกณฑ์ที่สะยาบ่มีน้ำนะ
ญาติตำรวจแทง
เออน้ำเบี้ยงก็เข้ายังยังโดดแม่
อัดคลิปบ่อัดคลิปบ่
นี่ด่าเด้อ
น้ำเบี้ยงก็เข้าโดดลงสาเสือมันก็บ่มิดแล้วเนาะหมุนลงไป
เอ็งเอาไปว่าหัวจ้า
หน้าผากแดงยังครึ่งน้ำมันหุ่มมันหอยเลือดนะ ก็เห็นผัวก็ไห้ก็เห็นผัวก็ไห้น้ำผัว
ผู้ ผู้เมียมันให้นำ
คัดหลังละงางละงางไปเนาะตำรวจ
อาจจะเป็นลมมัน
เอ้าก็เป็นล่มก็ คัดหลังผัวข่อยน้ำผัวข่อยอยากกินน้ำมันเมื่อยเนาะ
จะเอาจังใดหน้าตำรวจ
น้ำ น้ำเสียงเห่าๆแม่เสียงแห้งๆแม่โอ้ย
หัว
ตำรวจแล้วว่าเจ้าแล่นน้ำพุ่นก่อนสิเอาคนอันคนดีเขาสิเป็นล่มแล้วแต่กับวี่ทั้งวี่ทั้งอันเอายาดมไม่ค่อยดม
อัดคลิปวัดสุดท้ายบนหัว
ตำรวจเนี่ยจะดูไม่ดู
ตำรวจ มาก้อยแล้วบักผมแดงอ่ะ
จับอยู่บ่พันนี่
จับปะยอย
เป็นลมก่อน
เออ ก็จับเขาตำรวจชุดนั้นละหลังมาก็ตายอยู่ดิ
โอ้ยเนาะ
เออตายอยู่สภาพ
จะแม่นเนาะ
ตายเมื่อโรงพัก
อืม
โอ้ย
เมื่อละจบการแสดง
บัดนี้ไอ้พ่นบัดนี้ปิง
คลิปนี้
ปิงตกเงินอันปานยายเพชรน่ะสองตัวไปตกอยู่โรงพักอยู่หาโตพุ่นน่ะปิงอันมันไป
ปีง
ซ่อนอยู่ป่าบัวหั่นนี่ปิง เอาใบบัวพิษจังซี่ตำรวจก็เซาะเซาะเซาะตำรวจไล่ขึ้นเนาะ
ผู้ใด ผู้ใด
ไอ้ทุ่นนี่น่ะไอ้ทุ่นไอ้เตะเนี่ย
โอ้ โห บ่ปิงจับปะนี่
ปิงข้าวแขบดำแขบแดงไปตกอยู่โรง
กูเป็นแห้งคักอันนี้
อันนี้ เพิ่นเล่น
อันนี้เพิ่นมาเว้าให้ฟังเออเละตกเงินยายเพชรน่ะสองโตแล้วว่ะ
เพิ่นเล่นไพ่
เออ
ปิงเนาะปิงหลาย
อิ่มบ่หันมันอิ่มบ่หัน
เบิดแล้วเบิดแล้วมันหลายเนาะมันใส่เสียทหารเนาะมันจะถุงใดถุงใดแล้ว
แล้ว
ตลกยามแลง เล่นไพ่ยานตำรวจแหง
ให้ผู้ใดบ่ไปไปกันออก
มูทอดซาน้ำดินแก่น
หน้าผากแดงจึงกึ้ง
หน้าผากแดงจึงครึ่งเนาะเขาก็ให้เก็บใส่น่ะ
มันลืมข้าวได้ฮะเนาะ โอ้ย
ให้ร้านไผ่เอาไปหนึ่ง
ตำ ตำรวจจนว่ากูสิเอาจังใดน้อวะติ
เออกูจะเอาคนดีเด้อสิจับคนร้ายเนาะ
เอาอัน
เอาไปเอามาว่าสิจับเจ้าของเงินเลยบ่จับ
เป็นลมก่อน
เป็นลมก่อน เลยบ่ได้จับเจ้าของเงินเพราะว่าเจ้าของเงินเสียหลายเด้อครับเมื่อยแห้งบัดนี้ สินก็บ่เอาแล้วลงสิน ตั้งติ่งกันไพ่อะนะไพ่บ่หน่อย
มาแทงเต็กไป
บ่ได้กระทิมให้บ่ได้กระทิมให้โคบเอาโคบเอาแล้วโคบไว้เนาะอย่าตำรวจไม่เห็นเนาะ
อีบิ๊ก ว้าวอีบิ๊ก บิ๊กลงกา พี่แม่ใหญ่ว้าวปันอันนี้บิ๊กเงี้ยวกา
โอ้
เอาเบาแล้วแล้วจับแล้วแล้วมาเบาให้กันฟังกัน
ผู้ถ่ายคลิปก็แห้งโหเป็น
เอ้ามันหัวเนาะมันก็ว้าวเลยว้าวแต่อัน
แห้งโห อาจารย์เรามินิทันเป็นตาหัวหลายเรื่อง
แต่ย่อยไปคุยเบิด
เอากับ
บิ๊กหัว
เว้าตอนที่เฮาเฮ็ดดอกไม้นี่เองหัวว่า
อันเดียวหมู
เออ
ซั่น
สุดอีบิ๊กอันสุดเรา
อ่ะ
ลกกาคนละตะฟัง
คำคันยามมื้อแลง
หัวจนเหี่ยวจนสุดเอาเองเนาะไอ้บิ่งเนาะปีนั้นเนาะ
สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้ก่อนเนาะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายแก้วหน่อยเด้อ
ไปดำหน้าใต้นี่ละเพิ่นก็ไปเฮ็ดหน้า นั้นเนาะ โอ้
สำหรับคลิปนี้
ยหัวจน
สิห้อยอยู่
สวัสดีค่ะ
สิห้อยอยู่สิสวัสดี
เอาสวัสดีค่ะในแม่ล่ะ
สวัสดีค่ะ
จบแล้วค่ะนิทานเรื่องนี้
ผู้แสดง